เป็นแหล่งน้ำแร่แหล่งที่2ค่ะ
Bonjour สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านเข้าเมือง Vichy ที่ฝรั่งเศสกันนะคะ มาเอาน้ำแร่ฟรีแหล่งที่2ของเมือง Vichy กันค่ะ และชมบรรยากาศรอบๆบริเวณน้ำแร่กันนะคะ พร้อมกับรับฟังคุณประโยชน์และข้อควรระวังในการดื่มน้ำแร่กันค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเอาน้ำแร่นะคะ เป็นแหล่งน้ำแร่แหล่งที่2ค่ะ เอาแกลลอนมาใส่น้ำแร่เย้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  ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
บรรยากาศฟ้าหลังฝนก็จะครึ้มๆแบบนี้ค่ะ ตัวอาคารก็ยังคงความสวยงามในแบบสถาปัตยกรรมฝรั่งเศสไว้อยู่ค่ะ เข้ามาถึงข้างในนะคะ ก็จะมีก๊อกน้ำเรียงรายกันอยู่แบบนี้นะคะ ก็เอาถังหรือขวดเตรียมภาชนะมาใส่เองได้เลยค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ น้ำแร่แต่ละยี่ห้อมาจากแหล่งน้ำหรือน้ำพุใต้ดินตามธรรมชาติที่แตกต่างกันนะคะ และอุดมไปด้วยแร่ธาตุสำคัญหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม แมกนีเซียม ไบคาร์บอเนต ซัลเฟต หรือโซเดียม จึงสามารถแยกย่อยได้หลายประเภทขึ้นอยู่กับว่ามาจากแหล่งน้ำใดนะคะ ซึ่งคุณประโยชน์ของน้ำแร่มีดังนี้นะคะ ช่วยเสริมสร้างสุขภาพกระดูกค่ะ เพิ่มสมรรถภาพทางกายขณะออกกำลังกาย ลดระดับความดันโลหิต บรรเทาอาการท้องผูกนะคะ มาถึงข้อควรระวังในการดื่มน้ำแร่ด้วยค่ะ โดยทั่วไปการดื่มน้ำแร่ถือว่าปลอดภัยและให้ประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ แต่ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพบางกลุ่มควรหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำแร่บางประเภทนะคะ ดังนี้ค่ะ สำหรับผู้ที่มีอาการบวมน้ำ ผู้ป่วยโรคไต ผู้ที่หัวใจทำงานได้ไม่ดี ไม่ควรดื่มน้ำแร่นะคะ ผู้ป่วยความดันโลหิตสูง ไม่ควรดื่มน้ำแร่ที่มีปริมาณโซเดียมสูง และน้ำแร่เกลือโซเดียมคลอไรด์ค่ะ ผู้ที่มีการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารปริมาณมาก และแผลในกระเพาะอาหารไม่ควรดื่มน้ำแร่เกลือโซเดียมคลอไรด์นะคะ ผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจที่มีภาวะหลอดลมหดเกร็งไม่ควรดื่มน้ำแร่ซัลเฟอร์ค่ะ ผู้ป่วยโรคระบบทางเดินอาหารและมีแผลในทางเดินอาหารไม่ควรดื่มน้ำแร่ซัลเฟตนะคะ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ได้มาจากหลายๆที่เลยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนมีข้อมูลดีๆสามารถแชร์กันเข้ามาได้นะคะ และน้ำแร่ที่เมือง Vichy แห่งนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น Queen of the Spring หรือราชินีแห่งบ่อน้ำพุร้อนค่ะ ซึ่งมีประวัติที่ยาวนานมากค่ะ และยังเป็นบ่อน้ำพุร้อนจากภูเขาไฟอูเวเนีย ซึ่งอุดมไปด้วยคุณประโยชน์ต่างๆมากมายนะคะ ทั้งแคลเซียม คอปเปอร์ ธาตุเหล็ก โซเดียม ธาตุแมงกานีส และแร่ธาตุทั้ง 17 ชนิดเลยทีเดียวค่ะ ทั้งหมดนี้สามารถช่วยรักษาและฟื้นฟูผิวให้ดียิ่งขึ้น ในยุคสมัยโบราณผู้คนต่างเข้าคิวเพื่อรอแช่น้ำพุร้อนแห่งนี้กันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งน้ำแร่ที่ใช้ดื่มจะต้องเป็นบริเวณที่จัดให้เท่านั้นนะคะ ที่จะสามารถใช้ดื่มในชีวิตประจำวันได้ค่ะ นอกจากจะช่วยบำรุงรักษาผิวแล้ว ยังมีสรรพคุณในการรักษากระเพาะและลำไส้อีกด้วยนะคะ คนท้องถิ่นที่เมือง Vichy เชื่อกันว่า ถ้าได้ดื่มน้ำแร่เมือง Vichy จะมีอายุยืนกันนะคะ สำหรับผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือนักท่องเที่ยวที่ผ่านมาเมือง Vichy นะคะ สามารถเข้ามารับน้ำแร่ไปดื่มฟรีๆกันได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ